สวัสดีค่ะ หลังนี้เราพาทุกคนมาชมบ้านสวยๆในทำเลดีๆนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่บ้านบัวทอง1ค่ะเขาเป็นบ้านทำเลรถไฟฟ้านะคะ เพราะหน้าหมู่บ้านเขามีรถไฟฟ้าสายสีม่วง ลูกค้าสามารถขึ้นที่หน้าหมู่บ้านได้เลยค่ะ ในส่วนของในหมู่บ้านก็มีรถตู้นะคะ ไปได้หลาย ๆ ที่เลยค่ะ ใครไม่มีรถยนต์ส่วนตัวก็ต้องบอกว่าเดินทางสะดวกค่ะ หน้าหมู่บ้านนอกจากมีรถไฟฟ้าแล้วก็มีรถตู้ที่มาจากเส้นทางอื่นนะคะ วิ่งผ่านหลาย ๆ สายเลยค่ะ รถประจำทางก็มีนะคะ ในส่วนของรถเมล์ค่ะ ใครอยู่หมู่บ้านนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทางค่ะ ในส่วนของการอยู่อาศัยก็สะดวกสบายมากๆ เพราะในหมู่บ้านเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ มีทั้งโรงเรียนนะคะ มีตลาด มีร้านสะดวกซื้อร้านค้าต่างๆ มากมายค่ะ แต่ลูกค้าจะเห็นนะคะว่าบ้านหลังนี้ดูสงบมากๆ เหมาะกับการอยู่อาศัยสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ในจุดที่สงบแต่พอออกไปนะคะ จะพบกับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายค่ะ บ้านหลังนี้เขาตกแต่งมาในสไตล์มินิมอลนะคะ มีความมูจิเล็กๆ น่ารักน่ารักให้เราด้วยค่ะ อยู่บ้านเหมือนอยู่คาเฟ่เลยค่ะ เดี๋ยวลูกค้าจะเห็นนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นถนนของหน้าบ้านนะคะ อยู่กันอย่างเรียบร้อยนะคะ ซอยนี้ ในส่วนของรายละเอียดของตัวบ้านนะคะ พื้นที่จะอยู่ที่ 17 ตารางวาค่ะ มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งาน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง 1 โรงรถนะคะ ในส่วนของโรงรถด้านข้างทั้งสองฝั่งค่ะ กั้นความเป็นส่วนตัวให้ลูกค้าไว้แล้วนะคะ เขามีปั๊มน้ำแท้งน้ำแถมให้เราด้วยค่ะ ติดตั้งไว้แล้วพร้อมใช้งาน ในส่วนของมุมนี้นะคะ ต้องบอกว่าเก๋มากๆเลยค่ะ ลูกค้าสามารถนั่งเล่นได้นะคะ อยู่บ้านเหมือนอยู่คาเฟ่จริงๆค่ะ เดี๋ยวเปิดเข้าไปข้างในลูกค้าจะเห็นความว้าวยิ่งกว่าค่ะ เดี๋ยวมาบอกราคากันก่อนค่ะ ราคาเขาพิเศษมากๆค่ะสำหรับบ้านทำเลรถไฟฟ้า บ้านหลังนี้เขาอยู่ที่ 2,190,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านในกันนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้เขาตกแต่งมาอย่างสวยๆเลยค่ะ เข้ามาลูกค้าก็จะเห็นนะคะกับโถงกว้างๆค่ะ เขาเน้นความมินิมอลนะคะ พื้นเลือกใช้เป็นกระเบื้องแกรนิโตลายไม้สีอ่อนๆค่ะ ด้านบนจะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะคะ มุมรับแขกต้องบอกว่าสวยมากๆเลยค่ะ เขามีเฟอร์นิเจอร์แถมให้เรานะคะ ก็คือเป็นทั้งชุดโซฟาชุดนี้ค่ะ มีพ็อปน่ารักน่ารักวางให้ค่ะ ส่วนของด้านนี้เขาก็จะแถมเป็นชั้นวางทีวีค่ะ ในส่วนของผนังนะคะ ในโซนห้องรับแขกเขาใช้ไม้ฝาซ้อร่องทาด้วยสีขาวค่ะ ตัดกับสีของผนังสีเขียวพาสเทลนะคะทำให้บ้านดูมีมิติค่ะ ถึงด้านนี้ก็จะเป็นชั้นวางเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ โต๊ะทานอาหาร4ที่นั่งค่ะ ก่อนเข้าไปในครัวเขาก็จะเป็นมินิบาร์เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของครัวค่ะ ตกแต่งไว้อย่างน่ารักน่ารักเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ค่ะ เขามีพ็อปน่ารักน่ารักให้เราด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นจุดของโซนซักล้างนะคะ เขามีปลั๊กให้เราแล้วค่ะ ท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งมีให้ครบแล้วค่ะ มาต่อกันที่ห้องน้ำค่ะ ปูกระเบื้องเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวเราพาไปชมชั้น2กันนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมในส่วนของห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำที่นี่ต้องบอกว่าใหญ่มากๆเลยค่ะสำหรับห้องน้ำชั้นบนกว้างๆเลยนะคะปูกระเบื้องเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดเหมือนเคยค่ะ เดี๋ยวมาที่ห้องนอนห้องแรกนะคะ จะอยู่ด้านหลังของบ้านค่ะ เขาแถมเฟอร์นิเจอร์ให้เราครบชุดเลยค่ะ จะเห็นนะคะเขาแถมเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า แล้วก็จะมีโต๊ะทำงานหรือโต๊ะทำการบ้านของคุณหนูๆก็ได้นะคะ มากันที่ห้องนอนที่2ค่ะ จะอยู่ตรงกลางของบ้านนะคะสำหรับใครถ้าไม่ใช้ทำห้องนอนก็ทำเป็นห้องแต่งตัวห้องพระได้ค่ะ หรือจะเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ สุดท้ายมากันที่ห้องนอนใหญ่ของเราให้มาอย่างกว้างๆเลยค่ะ แถมเฟอร์นิเจอร์ครบชุดให้เหมือนเคยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ มีเตียงนอนมีตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะเครื่องแป้งให้นะคะ และในส่วนของด้านนี้ค่ะ จะเป็นประตูเปิดออกมายังเทอเรสด้านนอกนะคะ เทอเรสกว้างๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ ลูกค้าจะได้บ้านสวยๆบนทำเลรถไฟฟ้าเดินทางสะดวกมีทั้งรถตู้รถเมล์ผ่านหน้าหมู่บ้านนะคะ ในหมู่บ้านมีรถตู้ ในหมู่บ้านยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แต่บ้านนะคะอยู่ในตำแหน่งการอยู่อาศัยที่เงียบสงบ ลูกค้าจะได้อารมณ์เหมือนกับการพักผ่อนตามคาเฟ่เลยนะคะ เพราะเขาตกแต่งไว้สวยๆ สไตล์มูจิมินิมอลแถมเฟอร์นิเจอร์อย่างจุกๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นล่างก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ในห้องรับแขก ชุดโซฟาสวยๆ ชั้นวางทีวีโต๊ะทานอาหารนะคะ ในส่วนของชั้นบนอย่างที่พาไปชมมาแล้วนะคะ เขามีชุดเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ในส่วนของโต๊ะทำงานแถมให้จุกๆ ตกแต่งเหมือนบ้านตัวอย่างตามโครงการเลยนะคะ ได้ไปในราคา 2,190,000 บาท เราดูแลสินเชื่อให้ค่ะ ลูกค้าทักมาสอบถามได้นะคะ เราจะขึ้นรายละเอียดช่องทางการติดต่อไว้ทางด้านหน้าจอนะคะ สวัสดีค่ะ